ถ้าคุณเต้นมาหลายปีนะคะ แต่คุณไม่พัฒนาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อเท็จจริงกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง อันดับที่หนึ่งนะคะ คือคุณต้องรู้ว่าความไวในการเรียนรู้ของแต่ละบุคคลนั้นไม่เหมือนกัน เรื่องนี้ครูเน้นย้ำเสมอนะคะ อะไรก็ตามที่เราเรียนรู้ได้ไวโอเค ถือว่าเป็นข้อดีนะคะ แต่ถ้าคุณเรียนรู้ช้าในเรื่องนั้นๆ มันไม่ใช่ข้อเสียค่ะ ใช้เวลาในการเรียนรู้สิ่งนั้นมากกว่าคนอื่น ก็เท่านั้นเองนะคะ ใช้เวลากับมันให้มากพอค่ะ แล้วคุณจะเห็นการพัฒนาของตัวเองอย่างชัดเจนค่ะสองค่ะ คือคุณพัฒนาเฉพาะจุดแข็งของตัวเอง และลืมพัฒนาจุดอ่อนของตัวเอง ตัวอย่างเช่น คุณเป็นคนที่เต้น inner แรง แล้วก็ดูมีเสน่ห์นะคะ ดูน่าสนใจนะคะ feeling นี่คือมาเต็มเลย แต่ลืมโฟกัสเรื่องของความคมชัดในท่าเต้น isolation basic จะทำให้คุณเต้น และร่างกายดูแข็งแรงชัดเจนมากยิ่งขึ้น คุณพอจะเห็นความแตกต่างแล้วใช่ไหมว่า เฮ้ย คนที่โฟกัสเฉพาะเรื่อง feeling กับ inner แต่ไม่ได้โฟกัสเรื่อง body นะคะ ไม่ได้โฟกัสเรื่อง muscle หรือลายท่าเต้น มันก็จะไม่ balance ภาพที่เต้นออกมาก็จะยังดูไม่สมบูรณ์แบบถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ รู้จุดแข็งของตัวเองนะคะ โอเค ฉัน feeling ดีนะคะ ฉันสามารถถ่ายทอดและฉันมีความมั่นใจนะคะ และฉันก็จะไปเพิ่มในเรื่องของ basic นะคะ ในการที่จะทำให้การเต้นของฉันดูสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น สาม ค่ะ คือเราไม่รู้ว่าการเต้นของเราเนี่ยมันผิดพลาดตรงไหน เคสแบบนี้นะคะจะเกิดขึ้นได้เยอะกับคนที่เต้นด้วยตัวเองนะคะ เรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ เราอาจจะคิดว่าโอโอเค แบบนี้คือถูกแล้วนะคะ ทำแบบนี้คือใช่แล้ว ทำแบบนี้คือสวยแล้วอย่างนี้ค่ะ มันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีถูกไหม แต่ว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเรามีประสบการณ์ในการเต้นจริงๆ หรือการสอนแบบคุณครูอย่างเงี้ยค่ะ เราจะเห็นอะไรที่มันลึกซึ้งกว่าที่นักเรียนหลายๆคนจะสามารถมองเห็นตัวเองได้นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะ คุณสามารถที่จะทำอะไรได้บ้าง ถ้าคุณยังไม่มีกำลังในการมาเรียนที่สตูดิโอเนาะสิ่งที่คุณทำได้ก็คือการดูวิดีโอเยอะๆค่ะ จากคนที่เก่งๆนะคะ อย่างที่ครูบอกไปเสมอเลย การดูคนเก่งๆเนี่ยจะทำให้คุณได้อะไรบางอย่าง องค์ความรู้บางอย่าง เทคนิคบางอย่างนะคะ กลับมาพัฒนาตัวเอง พอคุณดูตัวเองในวิดีโอเต้นของตัวเองแล้วนะคะคุณเปรียบเทียบจากคนที่เก่งๆนะคะ คุณจะรู้เลยว่า อ๋อ มันมีแกลบช่องว่างอะไร หรือมีอะไรบางอย่างที่เราสามารถที่จะเติมได้ ปรับได้ และเราจะสามารถที่จะเก่งได้แบบเขา อันนี้ก็ลองไปปรับใช้กันดูค่ะห้าค่ะ คือไม่มีทุนทรัพย์เพียงพอในการลงเรียนเต้นนะคะ บอกก่อนว่าคุณครูเนี่ยเป็นคนที่เริ่มเรียนจาก YouTube นะคะ ฝึกซ้อมเองที่บ้านก่อนที่จะ walk in ไปเรียนกับคุณครูนะคะ ที่สอนเต้นจริงจังนะคะ มันไม่ได้มีอะไรผิดนะคะ แต่สิ่งสำคัญก็คือว่า เฮ้ย วันนี้ถ้าเราเริ่มเองแล้วในระดับหนึ่ง แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราอยากจะพัฒนาอย่าง อย่างจริงจังนะคะ ถ้า แค่งานอดิเรกหรือแบบสนุกๆไม่ไม่ไม่ซีเรียสนะคะสำหรับหัวข้อนี้ แต่ถ้าใครอยากจะพัฒนาอย่างจริงจังหรือฝึกมาแล้วฝึกอย่างหนักเลยนะคะแต่มันพัฒนาได้ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมันก็ตันนะคะอันนี้แหละเป็นสัญญาณที่บอกว่าเฮ้ยเราจะต้องเอ่อการเงินบางส่วน เก็บเงินบางส่วนเพื่อเอาไปพัฒนา skill ที่ตัวเองอยากจะได้ผลลัพธ์อะเนาะเพราะฉะนั้นการที่เราจริงจังในการที่จะไป take course ในสตูดิโอหรือซื้อคอร์สออนไลน์นะคะเพื่อให้ได้องค์ความรู้ที่มันลึกซึ้งมากขึ้นนะคะมันจะทำให้คุณเนี่ยพัฒนาได้แบบว่ารวดเร็วมากกว่าฝึกเองนะคะหกค่ะคำติชมจากคุณครูค่ะ ถ้าใครนะคะที่เรียนที่สตูดิโอหรือคอร์สออนไลน์ที่สามารถได้รับ feedback จากคุณครูได้ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่ดี คุณสามารถที่จะปรับปรุงตัวเองได้จากสิ่งเหล่านั้นอย่างตรงจุดนะคะ แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าหลายๆคนที่ไม่พัฒนาค่ะ คือไม่ฟัง feedback จากคุณครูนะคะ คือเหมือนกับว่าเอยเราคิดว่าเราอ่ะดีแล้วทำดีแล้วแบบนี้โอเคแล้วฉันชอบแบบนี้ ซึ่งก็ไม่ได้ผิดถ้าคุณโอเคกับตัวเองในแบบนั้น แต่ถ้าวันนี้คุณลองเปิดใจกับ feedback หรือ detail อะไรที่ที่มันทำให้คุณรู้สึกว่ายังไม่ค่อยแบบ comfortable ตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ลองเปิดใจดูนะคะ ลองเปิดใจกับคุณครูหลายๆคน กับเพื่อนๆในกลุ่มตัวเองก็ได้ที่กำลังฝึกซ้อมการเต้นอยู่นะคะ เพราะการเปิดรับฟัง feedback จากคนอื่นนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยโอ้โหแบบเขาเรียกขยายความรู้ตัวเองนะคะ ได้เยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้คือข้อดีและข้อได้เปรียบ ไม่ว่าจะเป็นการเต้นหรือการทำงานข้างนอกก็เหมือนกันนะคะ การรับฟัง feedback จากคนอื่น เป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะเจ็ดนะคะคือยึดติดสไตล์การเต้นเดิมๆค่ะ เช่นถ้าคุณเริ่มจากการเต้นฮิปฮอปอะค่ะ คุณก็เต้นฮิปฮอปมาแบบโหหลายปีมากเลยนะคะ ทีเนี้ยคุณจะบอกว่าการเต้นของเราเนี่ยมันมีแบบโหเยอะแยะมากมายเลยที่ทำให้คุณแบบได้ไปลิ้มลองนะคะ ได้ไปฝึกฝนนะคะ เพราะอะไรนะคะ ถ้าวันนี้คุณไม่เปิดองค์ความรู้ใหม่ให้ตัวเองเลยนะคะ skill การเต้นของคุณจะย่ำอยู่ที่เดิมนะคะ องค์ความรู้เดิมๆนะคะ มันจะไม่เกิดการพัฒนานะคะ แต่ตัวคุณเองเนี่ยคุณครูโอ้โหเรียนเต้นหลายสไตล์มากเลยนะคะ เริ่มจาก popping hip hop นะคะเอ่อ house dance นะคะ มา street jazz มา Latin dance นะคะ หลากหลายสไตล์ ซึ่งครูกล้าการันตีว่าการที่คุณเปิดรับในการเรียนรู้สไตล์อื่นๆนะคะ การเต้นคุณจะดีขึ้น รายการเต้นนะคะ เรียนรู้ culture ของแต่ละสไตล์นะคะ จะทำให้คุณเนี่ยสามารถถ่ายทอดการเต้นออกมาได้ดียิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ basic นะคะของแต่ละสไตล์ คุณสามารถที่จะมาปรับใช้ในการฟรีสไตล์ในการคิดท่าใหม่ๆนะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ยโอ้โหต่อยอดไปได้อีกเยอะแยะมากมาย จากการที่คุณเนี่ยเป็นนักเรียนรู้และเปิดใจที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ อยากให้ทุกๆคนนะคะ ลองเริ่มโฟกัสสไตล์ที่ตัวเองชอบก่อนนะคะ เรียนรู้มัน เรียนรู้ให้ลึกซึ้งนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ให้คุณขยายนะคะต่อยอดการเต้นสไตล์อื่นไปเรื่อยๆนะคะโหมันจะทำให้ skill การเต้นของคุณเนี่ยไม่หยุดอยู่กับที่แน่นอนครูกล้าการันตีนะคะ ถ้าคุณชอบความรู้แบบนี้นะคะ อย่าลืมกด follow account ครูไว้นะคะ และเจอกันคอนเทนต์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ